เสียงแอบแหบๆอ๋อ เพราะว่าเพิ่งถ่ายงานเสร็จค่ะ ใช้เสียงเยอะแล้วก็หลายเทคมาก ใช่ มีคนบอกว่าให้ react ใช่ไหม แต่หนูดู เอ็ม วี นี้ไปหลายรอบมากแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบแบบ ละเอียด แต่สิ่งแรกที่ชอบเปิดมาแล้วชอบเลยก็คือ พี่แก้ว เพราะว่าพี่แก้วสวยมาก <laughs> เนี่ยแสงดีมากเลยทุกคน เอ็ม วี เนี้ยแสงดีมาก โอ้โห บอกเลย
ที่ทำให้อารมณ์แปรปรวนง่ายรู้ทั้งรู้สาเหตุมาจากใครมีความสุขเพราะเขาบางทีก็ซ้ำข้างในหัวใจ คิดถึงทั้งวันไม่มีสมาธิเรื่องเขาคือสิ่งที่ทำให้ฉันเพ้อกิจกรรมประจำตอนนี้ของฉันคือคิดเรื่องเธอ
เอ้า อ๋อ โอ้โห ก็คืออาหารเช้าเป็นรูปหัวใจ เนี่ยชอบอันนี้มาก
มองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ
ที่พี่แก้วนอนอยู่ น่ารักอะ
ยิ่งได้เจอก็ยิ่งคิดถึงเธอ รู้บ้างไหม ฉันไม่ชอบให้ใครมาใกล้เธอ ก็มันห่วงเธอมากที่สุด หยุดน่ารักได้ไหม ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจนอยากเจอเธอทั้งวันยิ่งมองก็ยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครอยากแค่ไหนยิ่งต้องลองทำฉันคงต้องจีบ
โอ้
ให้เราได้รักกัน
ช็อตนี้
ต้องเป็นแฟนฉัน
ช็อตนี้
จะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
ใจละลายเลย ช็อตที่พี่แก้วเนี่ย อ๋อ เขียนเพลง เขียนเพลง หนูว่าต้องมีแบบว่า ใครสักคนแบบ โอ๊ย อยากเป็นหมีที่พี่แก้วไอ้นี่จังเลย
แต่หัวเราะแค่นั้นก็พอไม่ขออะไรแล้วให้เธอเป็นเจ้าของที่รักแล้วฉันจะยอมเป็นแมว
<laughs> ต้องมีบ้าง เออฉันจะยอมเป็นแมว
หน้ามืดตามัวไม่รู้เธอเป็นไงรู้แค่เธอใช้อะไรก็ดูดีทุกๆอย่างที่รวมเป็นเธอคนนี้ Oh very well มองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอ ยิ่งได้เจอก็ยิ่งคิดถึงเธอ รู้บ้างไหม ฉันไม่ชอบให้ใครมาใกล้เธอ ก็มันห่วงเธอมากที่สุด
พี่อยากเป็นแมวครับ <laughs> อยากเป็นหุ่นที่นิวแหย่จมูก
น่ารักได้
<laughs>
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจนอยากเจอเธอทั้งวันยิ่งมองจะยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครอยากแค่ไหนยิ่งต้องลองทำฉันคงต้องจีบ ให้เราได้รักกันมาเป็นแฟนฉัน
ร้องแบบ เบาเสียงพี่เกลหน่อยได้ไหมคะอยากฟังเสียงนี้ชัดๆเนาะได้เลยค่ะ รอดู เอ็ม วี คาร่าเอ้ย ทุกคนแป๊บหนึ่งรอจบก่อน เพลงดี เอ็ม วี ดี
คงต้องจีบให้เราได้รัก
นักร้องดี
มาเป็นแฟนฉันจะ
รับประกันไม่มีวันเสียใจ เอ้ยสวย
จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครยิ่งอยากแค่ไหน
โอเคจบไปแล้วพร้อมมาก
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจนอยากเจอเธอทั้งวันยิ่งมองใจยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครยิ่งอยากแค่ไหนยิ่งต้องลองทำฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกันมาเป็นแฟนฉันจะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
เออรอดนะเนี่ย <laughs> มา
ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจนอยากเจอเธอทั้งวันยิ่งมองใจยิ่งสั่นไม่อยากเป็นฉันที่คิดไปเอง จะไม่ยอมเสียเธอให้ใครยิ่งอยากแค่ไหนต้องยิ่งลองทำฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกันมาเป็นแฟนฉันจะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
โอเคจบแล้ว <laughs> ตามคำขอ